เขามีปัญหากับ ลูกแฟนลูกแม่บางคนจะเป็นนะคะพี่นกที่รู้สึกว่าทำไมเขามีแฟนแล้วเขาไปรักแฟนมากกว่าเราเรารู้สึกว่าเราไม่ใช่คนสำคัญของลูกชายคนนี้อีกต่อไปแล้วอยากให้พี่นกได้แชร์หรือว่าให้คำแนะนำแล้วก็เป็นกำลังใจสำหรับคุณแม่หลายๆท่านด้วยค่ะ
โอ้ยความสุขของลูกนะคะ พี่โนเชื่อว่าทุกคนรักลูกมากแล้ว จริงๆแล้วก็มองไปดูว่าความสุขของลูกเนี่ย ให้เขาแบบได้มีความสุขทางใจแล้ว เขาจะไปเรียนรู้ผิดรู้ถูกเองหรืออะไรใดๆเนี่ย พี่นกว่าประเด็นการรักคนนี้มากกว่าคนนั้นน่ะไม่จริงความรักเนี่ยมันให้ได้เต็มที่ได้มากทุกคนเพียงแต่ว่ามันอยู่ตรงโหมดของอันนี้แม่อันนี้คนรักแบบคนรักหรืออะไรใดๆลูกก็ลูกไม่ได้ความรักไม่ได้หายไปไหนหรอกเชื่อเถอะยิ่งเรา ลูกมีความสุขได้มากเราจะยิ่งสุขใจนะเวลาเห็นเขาแบบมีความสุขอะ ลูกรักใครพี่ก็จะแบบรักด้วย แล้วถ้าลูกเกเรพี่จะอัดลูกด้วย
ค่ะ
ค่ะ
พี่นกค่ะหนูอยากให้พี่นกแชร์นิดนึงคือหนูเองอ่ะหนูเป็นคนที่หนูรู้สึกว่าลูกทุกคนน่ะไม่อาจจะไม่สามารถรักแม่ได้เท่ากับความรักที่แม่รักเรา หนูรู้สึกแบบนั้นนะคะพี่นกหนูรู้สึกแบบนั้นทั้งๆที่ถามว่ารักคุณแม่ไหมหนูรักนะแต่หนูรู้สึกว่าสิ่งที่แม่ทำให้อ่ะทำไมวันนี้แม่ก็อายุมากแล้วใกล้จะ80แล้วแต่ทำไมแม่ก็ยังหาอะไรให้เรากินอุ่นกับข้าวให้เราล้างจานให้เราดูแลเราทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนเรายังเป็นเด็กๆเบบีของคุณแม่ค่ะหนูก็เลยรู้สึกว่าหนูอยากให้ลูกๆทุกคนวันนี้ที่บางท่านอาจจะมีโอกาสในการได้ดูแลคุณพ่อคุณแม่ที่ไม่สบายอยู่ติดเตียงอยู่แต่อาจจะมีความทุกข์ใจว่ามีปัญหาทะเลาะกันหรืออะไรเงี้ยหนูอยากให้พี่นกได้เหมือนบอกพวกเราสักนิดนึงว่าความผูกพันของคนที่เรียกว่ามนุษย์แม่นะคะเขารักลูกที่แบบเขาดูแลอบอุ้มมาตั้งแต่ยังไม่เห็นหน้าในท้องมา9 เดือนเนี่ยฟีลลิ่งหรือความรู้สึกแบบนั้นมันเป็นยังไงแล้วรักของเขาเนี่ยมันจะรักไปถึงเมื่อไหร่แล้วเขามองพวกเราเนี่ย เป็นเด็กตลอดเวลาเลยจริงหรือเปล่าใช่หรือไม่อยากให้พี่นกแชร์นิดนึงจะได้เป็นกำลังใจให้ลูกๆอย่างพวกกิ๊กด้วยค่ะค่ะ
คือ มันความรัก มันชั่งตวงวัดไม่ได้เลยเนาะ มันรู้แต่ว่า วันที่มีลูกเนี่ย คำว่ารักสุดหัวใจคืออะไรเนี่ยมันตรงนั้นเลยมันตรงนั้นเลยมันคือลึกลึกที่สุดของหัวใจเลย แล้วก็ เออมันไม่มีวันหายไปไหนน้องกิ๊กมวลความรักตรงเนี้ยมันจะยังอยู่ทุกวันในความที่เป็นแม่ แล้วก็รักลูกอะไรเงี้ย สัญชาตญาณผู้หญิงอะนะคะดูแลปกป้องอยากให้ ที่ดีที่สุดเป็นห่วงไปหมด แต่ว่า บางครั้ง บางครั้งแม่ทุกคนก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งอะ แล้วก็เป็นแม่ครั้งแรก ทุกคนมันก็เหมือนกับเราก็จะเรียนรู้ การเป็นแม่ ในวันที่เรามีลูกกับความรักที่เรามีณวันนั้นด้วยมันอาจจะมีเรื่องการรักแบบ ผิดหรือรักแบบถูกหรือ เรายังมีการต้องเรียนรู้กันไปเรื่อยๆด้วยหรือเปล่าอ่ะมันก็คือทุกคนเป็นมนุษย์คนหนึ่ง เนาะ มัน อยากให้คนที่เป็นลูกเพราะพี่ก็เป็นลูกแล้วว่าบางทีก็มีความขัดแย้งกับแม่แต่เราก็ต้องถอยมาแบบ เออ ลองมาดูซิว่าวันนี้เราทำอะไรแล้วเรารู้สึกอะไรแล้วเราแบบ เราจะให้แม่สบายใจได้ไหม เนี่ยพี่ว่ามันต้องเอื้อกัน ไปหมดก็เลยแบบ ดีใจเถอะค่ะว่าการได้รับความรักจากผู้หญิงคนหนึ่งที่ในฐานะที่เราเกิดมา เป็นมนุษย์ในโลกเนี่ย มันเป็นความรักที่บริสุทธิ์มากๆแล้วเขาก็อาจจะไม่ได้ทำอะไรถูกต้องไปซะทั้งหมดหรอกเพราะพี่ก็ทำผิด หลายๆครั้งเนาะโดยที่ไม่รู้ตัวแต่มันก็คือ ด้วยความรักอะ แต่ค่อยๆเรียนรู้กันไปใจเย็นๆและความรักมันต้องมีคำว่าเมตตาเมตตาเนี่ยสำคัญมากเลยเนาะ ก็ โชคดีจะตายที่มีความรัก <laughs> นะคะก็ไม่รู้มันเป็นสิ่งที่อธิบายยากอะค่ะแต่อย่างที่บอกว่ามันเป็นความรักที่รักมากและชั่งตวงวัดไม่ได้บางทีมันก็อาจจะล้นเกินไปด้วยซ้ำ ก็ขอให้ ค่อยๆใช้เมตตาต่อกันไปและอุ้มประคับประคองความรักดีๆ
แล้วในฐานะลูกกับพี่นกบางทีอ่ะ เราก็จะหงุดหงิดเนอะเพราะว่าอันนี้เป็นคำถามจากที่มีคนถามกิ๊กในไลฟ์นะคะบอกว่า รู้สึกแบบหงุดหงิดเนี่ยเถียงอ่ะเถียงพ่อเถียงแม่อะคือบางทีทำไมพ่อแม่ขี้บ่นนะ รำคาญอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากให้พี่นกแชร์นิดนึงว่าทั้งในฐานะที่พี่นกเป็นทั้งคุณแม่แล้วก็เป็นลูกด้วยอ่ะอยากจะให้พี่นกได้แนะนำสักนิดนึงว่าเวลาที่แบบบุพการีของเราท่านบ่นเราอย่างเงี้ย เราวางใจยังไงดีแล้วเราควรจะมี reaction ยังไงตอบกลับไปกับท่านดีอย่างเงี้ยค่ะเพื่อให้เราสบายใจนะคะพี่นกเพื่อให้เราวางท่าทีทางใจได้ถูกแล้วไม่เป็นอกุศล
ค่ะพี่เป็นนะน้องกิ๊กพี่เป็นเพราะว่า อันนี้ขออนุญาตนะคะขออนุญาตนิดนึงไม่คือแชร์มุมของชีวิตบางทีคุณแม่พี่เป็นคนดุแล้วบางทีก็จะดุกับบริวารอะไรเงี้ยเราก็จะมีความรู้สึกว่าเราไม่อยากให้เขา ไปดุ เราก็จะแบบไปแม่อย่าน่ะนู่นนี่นั่นหรือก็มีการกันมีข้อขัดแย้งอะไรใดๆตรงเนี้ยแต่บางครั้งเนี่ย เหมือนถ้าเราจะเข้าไป โต้เถียงหรือ ไปโต้ตอบกันเลยพี่นกว่ามันก็คงไม่เป็นผลดีกับความรู้สึกทั้งเราและก็แม่เพราะแม่ก็คงรู้สึกไม่ดีและเราก็กลับมารู้สึกผิดแบบไม่สบายใจแต่แบบเหมือนกับว่าก็ต้องใช้คำว่า ใจเย็นๆใจเย็นๆกับถ้าเราเป็นลูกอะเนาะเราก็แบบว่า มา ให้รู้ตัวเราก่อนละเราอะใจเย็นก่อนแล้วลองไปดูซิว่าเราจะไปถ่ายทอดตรงนี้กับแม่เราแบบไหนอะไรเงี้ยพยายามที่ยั้งที่ตัวเองไว้ก่อน แล้วก็มีความรู้สึกว่า ทั้งหมดอะมันพุ่งพุ่งไปหรือมีปฏิกิริยากันเนี่ย เพราะได้เรื่องของความรักแม่มาบ่นจุกจิกจู้ กับเราหรือเปล่านั่นก็เป็นเพราะเขาห่วงเขารักเขาอยากจะให้เราแบบเออ อยู่ อยู่ในร่องในรอยอันนั้นไม่เป็นอย่างนั้นอันนี้ไม่เป็นอย่างนี้แต่ว่า ต้องแบบ คือไงอะถ้าเรามุมที่เราเป็นลูกอะนะคะเราก็ต้องแบบ เข้าใจเขาอะ <laughs> เข้าใจเขาให้โอกาสที่เขาจะแบบห่วงบ้างอะไรบ้างหรือไม่บางครั้งก็ใช้วิธีแบบสื่อสารกลับไปแบบที่ ให้ เย็นเย็นเย็นฝากแบบแอบแอบข้อมูลแบบเออแม่ไม่ต้องห่วงหรอกนะโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยพี่นกว่าบางทีการสื่อสารอ่ะมันสำคัญ ต้องไม่โพร่งโพร่งโพร่งแล้วแบบไปกระทบใจกันนะคะ
แล้วพี่นกเคยมีกรณีที่ลูกเถียงพี่นกไหมคะเคยเจอกรณีแบบนั้นไหมคะ
มี
แล้ว
มี
หนูอยากให้พี่นกแชร์จังเลยว่าเวลาที่แบบเราเตือนลูกเนาะด้วยความรักความปรารถนาดีอย่างเงี้ยแล้วลูกไม่เชื่อลูกเถียงกลับบางทีอาจจะมีบางคนตวาดกลับหรือเงี้ยไหมแบบอย่างเงี้ยค่ะพี่นก feeling ของคนเป็นแม่เป็นยังไงบ้างคะมันเสียใจแบบไหนหรือรู้สึกยังไงบ้างคะพี่นก
มี ค่ะ ครั้งแรกๆช่วงแรกๆที่มันเจอภาวะอย่างเงี้ยพี่ก็จะตกใจและตั้งรับไม่ทันแล้วก็มีความแบบมีอารมณ์เหมือนกันนะคะแล้วคนเป็นแม่เนี่ยมันก็จะเก็บมาแบบเสียใจนะที่ลูกแบบ ลูกมีปฏิกิริยาแบบนี้กับเรา แต่ ถ้าเราตั้งหลักคิดดีๆเขาอาจจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจหรือกำลังพยายามที่จะบอกอะไรเราเนี่ยแหละเราอะ ไป เขาเรียกว่าอะไรอะ เป็น เราต้องเป็นต้นแบบให้เขาเนาะ ในการใจเย็น บางทีถ้าเราไปแบบ เอาแต่อารมณ์พุ่งเข้าไปอะ เขาก็จะเรียนรู้วิธีแบบนั้นนะ แล้วก็เรียนรู้อะเป็นการเรียนรู้ที่จะแบบสื่อสาร เนี้ยกลับมา หรือบางครั้งเขาอาจจะแบบ อยากอธิบายไหมแล้วเราฟังเขาหรือยัง การฟังกันในครอบครัวมันเป็นเรื่องสำคัญสำคัญนะคะ ฟังอ่ะฟังแล้วเอาเข้าไปแบบฟังจริงๆแล้วเอาเข้าไปเข้าใจเพราะบางครั้งมันเป็นการฟังเพื่อโต้ตอบ แต่มันไม่ได้เป็นการฟังเพื่อเข้าใจอ่ะ
อืม
พี่นกพูดอะไรที่มันสับสนไหมน้องกิ๊ก
พี่นกพูดอะไรที่ง่ายมากค่ะง่ายแล้วก็จับต้องได้แล้วเอาไปใช้ได้หนูฟังพี่นกอ่ะ มันดูไม่เราไม่ได้ฟังว่าต้องมีหลักธรรมอะไรยากค่ะพี่นกแต่ว่าประสบการณ์ที่พี่นกคือพี่นกทำจริงแล้วเห็นผลจริงแล้วมีความสุขความสงบจริงอ่ะกิ๊กมั่นใจว่าเพื่อนๆที่กำลังฟังอยู่ทุกคนน่าจะรู้สึกเหมือนกิ๊กนะคะเพื่อนๆฟังพี่นกแล้วเป็นยังไงบ้างช่วยเม้นมาเป็นกำลังใจให้พี่นกสักนิดนึงนะคะเพราะกิ๊กรู้สึกว่าสิ่งที่พี่นกแชร์มันเป็นประโยชน์มากๆเลยค่ะพี่นกค่ะ ค่ะ การฟัง
แต่ มีความรู้สึกว่า มันต้อง เราอะนะต้องเป็นตัวอย่างให้เขาก่อนอะในเรื่องการที่ไม่ได้ใช้อารมณ์แบบ ฉันเป็นแม่นะอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่บอกว่า ก็ ต้องเคารพความรู้สึกเขาด้วยแล้วเราขณะที่เราปฏิบัติทุกอย่างหรืออะไรเงี้ยมันคือเราสอนเขาไปในตัว ในสิ่งที่เราทำค่ะ แล้วเขาก็มีช่วงแบบเป็นวัยรุ่นอาจจะอารมณ์นู่นนี่นั่นเราก็อาจจะแบบไม่ได้มีช่วงสมบูรณ์มากนักหรอกอารมณ์อาจจะแบบเหนื่อยกลับมาอะไรเงี้ยแต่แบบ มันเหมือนคนในครอบครัวต้องฟังกันพี่ว่า
ค่ะ พี่นกค่ะนี่เพื่อนๆก็เม้นมาแล้วค่ะว่ารักหม่ามีค่ะพี่นกพูดเข้าใจง่ายค่ะเข้าใจเลยค่ะพี่นกพูดเข้าใจง่าย
ขอบคุณจริงๆพี่นกแบบว่าหนีจากหน้าจอมาสักระยะแล้วน้องกิ๊กไม่ได้
<laughs> ค่ะ
วันนี้แบบว่าน้องกิ๊กชวนมาแล้วรู้สึกว่าแบบดีใจค่ะดีใจที่ได้กลับมาได้เข้ามา แชร์ข้อมูล กับช่องของน้องกิ๊กซึ่งแบบพูดเรื่องดีๆเนาะ
โอ้ขอบคุณพี่นกมากๆเลยนะคะพี่นกค่ะขออนุญาตนิดนึงนะคะมีคำถามนิดนึงค่ะว่า ส่วนใหญ่จะถามมาเกี่ยวกับเรื่องของการสวดมนต์เดี๋ยวกิ๊กขอเดี๋ยวไว้เป็นคำถามสุดท้ายแต่ว่าทีนี้คุณเจ๊หมวยค่ะถามมาว่าการปล่อยวางในความคิดของพี่นก เป็นยังไงบ้างแล้วก็อยากให้พี่นกช่วยแนะนำวิธีการปฏิบัติหน่อยค่ะ
ปล่อยวางไม่ง่ายนะคะจริงๆทุกวันนี้พี่ก็ยังต้องตั้งหลักทุกครั้งที่จะแบบเวลาที่กระทบอะไรกับตัวเองแต่ว่าจะรู้สึกว่า ทุกอย่างมันนับหนึ่งที่ตัวเราที่ใจเรา ไอ้ความทุกข์ที่มันมาเนี่ยบางทีก้อนใหญ่ๆเนี่ยถ้า เราก็มองเห็น เนี่ยมันหนักนะแต่ว่า ถ้าเราแบบ เหมือนไปยิ่งไปแบกไว้ไปแบกไว้คิดวนอยู่กับมันอยู่ตลอดเวลา ไม่ผ่อนคลายไม่พยายามเอาสมองไป คือย้ำคิดย้ำทำอยู่กับความทุกข์นั้นอยู่ตลอดเวลามันก็เหมือนยิ่งทำให้ตัวเองจมลงจมลง ก็ ยังเป็นคนที่ต้องค่อยๆฝึกอยู่อะค่ะแต่พอมีความรู้สึกว่าทุกอย่าง มันอยู่ที่หัวใจเรา ค่อยๆค่อยๆฝึกค่อยๆพัฒนาแล้วก็เดี๋ยวมันก็ผ่านไปอะไรเงี้ยนะเราจะบอกว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไป มันก็จะได้เบาขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
คุณจิ้มเหมยก็ลองดูนะคะค่อยๆฝึกกันไปก็ฝึกไปพร้อมๆกัน
ฝึกนะ พี่นกก็ไม่ได้เก่ง แบบ ยังอยู่ในช่วงเรียน ในทุกๆวันเหมือนกันแต่ว่าก็ใช้กำลังใจให้ตัวเองอะค่ะ
ค่ะ
ใช้กำลังใจที่เติมให้ตัวเอง
ค่ะยังไงก็เป็นกำลังใจให้คุณเจ๊หมวยด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ ค่ะแล้วก็อีกสองคำถามค่ะพี่นกขาก็คือว่า สองท่านนี้จะถามมาเกี่ยวกับเรื่องของการสวดมนต์ค่ะว่าเนี่ยถ้าหนูอยู่หอกับเพื่อนน่ะสวดในใจได้ไหมคะสวดมนต์ในใจได้ไหมเพราะเราอยู่หอกับเพื่อนนะคะแล้วก็อยากจะถามว่าถ้าสวดมนต์ทำวัดเย็นตอน 4-5 ทุ่มเนี่ยจะเป็นไปได้ไหมทำได้ไหมค่ะอยากให้พี่นกแชร์สักนิดนึงค่ะ
ทำวัดเย็นตอน4-5 ทุ่มพี่โน้ตต้องถามน้องกิ๊กแล้วล่ะเพราะว่าน้องกิ๊กจะแม่นกว่าในเรื่องของข้อมูลเนาะแต่ว่าพี่นกมีความรู้สึกว่าเมื่อไหร่ที่ใจอยากสวดมนต์สวดมนต์ได้ตลอดเวลาเลย
ค่ะ
แล้วก็ ถ้าอยู่หอกับเพื่อนก็อาจจะแบบลองถามเพื่อนดูว่าเอ๊ะเพื่อนเพื่อน เราสามารถใช้เสียงได้มากน้อยแค่ไหนแต่ถ้าเกิดว่า ไม่สะดวกสวดในใจ เนาะยังไงพี่ว่าใช่ไหมคะน้องกิ๊ก
ใช่ใช่ค่ะเห็นด้วยกับพี่นกค่ะหนูก็คิดเหมือนพี่นกเลยว่าเราอยากสวดมนต์เราอยากเจริญกุศลเราทำเวลาไหนก็ได้ที่เราสะดวกบางทีหนูนอนดึกค่ะพี่นกหนูแชร์กับเพื่อนๆด้วยหนูก็สวดมนต์กลางคืนค่ะอย่างธรรมจักรอย่างเงี้ยหนูว่างเช้าหนูก็สวดเช้าหนูว่างกลางคืนก่อนนอนหนูก็สวดกลางคืนก่อนนอนหนูว่างกลางวันหนูก็สวดกลางวันนะคะก็คือเอาที่เราสะดวกแล้วเราอยากทำได้เลยค่ะ
จริงค่ะ
ค่ะ
อนุโมทนาใครที่แบบโอ้อยากสวดมนต์พี่นกแบบ มันเป็นเรื่องเย็นๆเป็นเรื่องเจริญกุศลนะคะจริง
ค่ะแล้วทีนี้เนี่ยพี่นกค่ะในถึงช่วงเวลาสุดท้ายในวันนี้เพราะว่ากวนเวลาพี่นกมาจะครบชั่วโมงแล้วค่ะ
ควรเลยค่ะยินดีมาก
ค่ะ ต้องขอบคุณพี่นกมากสำหรับวันนี้ด้วยค่ะก็มาถึงช่วงนี้ก็เลยอยากให้พี่นกแบบ ฝากนิดนึงว่าช่วงนี้เรามีพี่นกมีผลงานอะไรที่ให้พวกเราแบบตามไปติดตามชมได้บ้างค่ะแล้วก็อยากจะได้กำลังใจจากพี่นกในการที่จะแบบทำให้พวกเราได้แบบอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขแบบที่พี่นกเป็นนะคะ
อืม โอ้แต่ ก็จริงๆแล้วตอนนี้ก็ถ่ายละครอยู่นะคะพี่นกทำอยู่เรื่องบัลลังก์มารค่ะก็กำลังอยู่ในช่วงการถ่ายทำแล้วก็เรื่องนี้ก็ อยากเล่นด้วยก็เลยแจมลงไปเล่นด้วย <laughs> ก็ คิดว่าอีกใช้เวลาอีกสักระยะหนึ่งค่ะ ถึงจะเสร็จสิ้น ก็ทำงานไปเรื่อยๆแล้วก็สำหรับกำลังใจ ต้องบอกว่า พี่นกว่า คือจริงๆแล้วเราทุกคนที่ อยู่ด้วยกันในสังคมแล้วก็ได้มีโอกาสรู้จักกันไม่ว่าจะผ่านหน้าจอ หรือไม่ผ่านหน้าจอนะคะตอนนี้ใจต้องเป็นกำลังใจให้ตัวเองต้องเป็นกำลังใจให้คนรอบข้างต้องเป็นกำลังใจให้ คนในครอบครัวซึ่งพี่นกว่าแล้วไม่ว่าชีวิตเนี่ยจะเกิด สะดุดหรือ มีปัญหาอะไรใดๆถ้าทุกคนพยายามที่จะสร้างพลังงานเย็นๆขึ้นมากับตัวเอง แล้วก็ แชร์ให้กับคนใกล้ๆตัว แล้วก็ปรารถนาดีใช้ความเมตตา พี่นกว่าอย่างน้อยๆมวลความรู้สึกเย็นๆของใจเราเนี่ยมันจะกระจายออกมาให้ทุกคนรู้สึกได้แล้วมันก็จะช่วยกันแผ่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 ออกไปให้การอยู่รอบตัว มันรู้สึกฟีลสบายใจ เนาะพี่นกว่ามันเป็นเรื่องดีแล้วก็ถ้ามีโอกาส นะคะถ้ามีโอกาสที่สะดวก ศึกษาเรื่องที่ จะเป็นธรรมะหรือจะเป็นคำสอนดีๆหรือจะเป็นบทความดีๆอยู่กับคน ดีๆอยู่กับคนที่จะทำให้ชีวิตเราเย็นใจสบายใจ อันเนี้ย ก็สำคัญ แล้วก็พี่นกว่า เนาะ มวลความร้อนทั้งหลายที่มันวุ่นวายในชีวิต ในข่าวสารในอะไรต่อมีอะไรเนี่ย มันก็จะได้เบาๆลงบ้างเริ่มที่เย็นที่จิตเรา พี่นกก็ไม่ได้ทำได้ตลอดเวลาค่ะแต่ว่าพอนึกขึ้นได้ปั๊บเดี๋ยวมันจะมีการ ตั้งหลักอะน้องกิ๊ก
อืม
ใช่ไหมคะอานาปานสติใช่ไหม
โอ้ สาธุค่ะพี่นกมีเพื่อนๆบอกว่าถ้ามีโอกาสให้เชิญพี่นกมาอีกนะคะเดี๋ยวยังถ้ามีโอกาสหน้าเผื่อถ้าพี่นกมีเวลาอาจจะขออนุญาตต้องรบกวนพี่นกอีกนะคะ
ขอบคุณค่ะยินดีมากๆเลยค่ะพี่นกว่าพี่นกก็ดูน้องกิ๊กอยู่ตลอดถ้ามีโอกาสนะคะก็แบบว่าอนุโมทนา บุญด้วยมากๆที่แบบเป็น channel ที่ดี เป็นกำลังใจดีๆแผ่พลังงานเย็นๆกันออกไปนะคะ
ค่ะพี่นกค่ะแต่ไว้ต้องกราบขอบคุณพี่นกเป็นอย่างสูงมากๆด้วยนะคะแล้วมีโอกาสเราพบกันอีกนะคะพี่นกค่ะ
สวัสดีค่ะน้องขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาให้โอกาสได้แชร์ขอบคุณน้องกิ๊กมากๆนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะค่ะบ๊ายบายค่ะพี่นกค่ะขอบคุณมากๆนะคะ